เครื่องหมายสี่เหลี่ยมช็อกทั่วโลกทึ่ง ต้นตำรับตาค้างเทคบอลไทยฟาดไม่ยั้งทำแชมป์โลกยืนงง เรื่องราวที่กลายเป็นตำนานในชั่วข้ามคืนกำลังถูกพูดถึงไปทั่วโลกอย่างดุเดือด เมื่อทีมเทคบอลไทยสร้างผลงานที่ทำให้ทั้งวงการกีฬาตะลึงกันเป็นแถว ไม่ใช่แค่ชนะแต่เป็นการฟาดไม่ยั้ง แบบที่ผู้ชมทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือ ส่วนทีมแชมป์โลกถึงกับยืนงงทำอะไรไม่ถูกและกลายเป็นภาพจำที่ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลภายในไม่กี่ชั่วโมง เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะโชคเข้าข้าง แต่เป็นผลลัพธ์ของพลังบ้าพริ้วความกล้าและความละเอียดคมกริบของนักกีฬาไทยที่ถูกขนานนามว่า ต้นตำรับตาค้าง เพราะทุกจังหวะของพวกเขาทำให้ผู้ชมแทบกระพริบตาไม่ลงสักวินาทีเดียว ตั้งแต่นาทีแรกที่เสียงนกหวีดดังขึ้น ทีมไทยโชว์สเต็ปที่ทำให้ฝั่งคู่แข่งอึ้งจนเหมือนเวลาหยุดเดิน เทคบอลเป็นเกมที่ต้องอาศัยสมาธิขั้นสูง ความแม่นยำเหนือมนุษย์และการอ่านจังหวะที่ละเอียดระดับเสี้ยววินาที แต่เด็กไทยชุดนี้กลับทำให้ทุกอย่างดูง่ายราวกับเล่นในสนามหน้าบ้าน แต่สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกช็อกไม่ใช่แค่ความเก่ง แต่เป็นความเหนือความคาดหมาย ที่ไม่มีใครคิดมาก่อนนะว่าทีมของประเทศเล็กๆในอาเซียนอย่างประเทศไทยจะสามารถเค้นฟอร์มออกมาได้ถึงขั้นทำให้แชมป์โลกยืนมองแบบไม่เชื่อสายตา จังหวะที่ทำให้โลกโซเชียลแทบระเบิด คือช็อตที่ไทยสวนกลับแบบสายฟ้าฟาด เปิดบอลโค้งข้ามหัวคู่แข่งชนิดที่ทุกคนคิดว่าลงไม่ได้ แต่ดันหมุนตกลงบนหน้าโต๊ะอย่างแม่นราวจับวาง ก่อนนักกีฬาไทยจะกระโดดหมุนตัวฟาดด้วยท่าเฉพาะตัวที่เจ้าตัวตั้งชื่อทีเล่นาทีจริงว่า มังกรสะบัดหาง บอลพุ่งลงจุดตายแบบที่ชาติมหาอำนาจเทคบอลยังต้องส่ายหัว ความเร็วความแรงและความแม่นยำทำให้แชมป์โลกที่ว่ามั่นใจที่สุดยังต้องมองหน้าเพื่อนร่วมทีมแบบงงๆว่าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย นักวิเคราะห์กีฬาต่างชาติถึงกับพูดตรงกันว่าไทยเป็นทีมที่เล่นด้วยยากที่สุด เพราะสไตล์การเล่นไม่เหมือนใคร ไม่มีแพทเทิร์นตายตัวบางครั้งเล่นเชื่องช้าเหมือนจะให้คู่แข่งตามทัน แต่พอมีช่องขึ้นมาเพียงนิดเดียวก็ระเบิดสปีดฟาดทันทีแบบที่คู่แข่งยืนอึ้ง ขนาดผู้บรรยายยังพูดออกอากาศว่า นี่คือฟอร์มที่ทำให้ทั้งโลกต้องยอมรับว่าประเทศไทยคือบ้านของจังหวะที่คาดเดาไม่ได้ ความอสดความบ้าพลังและสัญชาตญาณที่เหมือนถูกสลักเข้าไปใน ดี เอ็น เอ ทำให้ทีมไทยกลายเป็นทีมที่ทำให้คนดูทั้งสนามต้องเช็ดตา เพราะคิดว่าตัวเองกำลังดูไฮไลท์ ไม่ใช่ภาพสด เสียงเชียร์จากคนไทยที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ดังกระหึ่มตั้งแต่ต้นจนจบ การรวมพลังของแฟนกีฬาไทยไม่เคยน้อยหน้าชาติใดในโลก เมื่อเห็นลูกทีมไทยฟาดแต่ละจังหวะ แฟนๆกระโดดลุกขึ้นยืนจนธงชาติไทยโบกสะบัดเต็มอากาศ บางคนถึงขั้นร้องไห้เพราะไม่คิดว่าจะได้เห็นวันที่ไทยทำให้ประเทศมหาอำนาจยอมรับอย่างสิ้นเชิง ช็อตที่ทำให้ทั้งสนามระเบิดเสียงคือคะแนนสุดท้าย บอลโค้งสวยเหมือนถูกคำนวณมาอย่างละเอียด นักกีฬาไทยรอจังหวะเพียงเสี้ยววินาทีแล้วฟาดลงเส้นแบบไม่มีใครแตะได้ แชมป์โลกยืนชะงักมองกรรมการหวังว่าบอลจะออก แต่ภาพรีเพลย์ยืนยันชัดเจนทุกคนต้องยอมรับว่ามันคือ ลูกปิดเกมระดับตำนาน หลังจบการแข่งขันโซเชียลทั่วโลกปั่นแรงไม่หยุดคลิปวินาทีฟาดของไทยถูกตัดแชร์นับล้านครั้งในเวลาไม่ถึงวัน คอมเมนต์จากแฟนต่างชาติเข้ามาแบบล้นทะลัก หลายคนบอกว่ารู้สึกเหมือนดูหนังแอคชั่นที่เต็มไปด้วยจังหวะระเบิดความมัน ไม่ใช่กีฬาบางคนบอกว่าทีมไทยคือ เทพเจ้าแห่งโต๊ะโค้ง และยอมรับว่าไม่เคยเห็นทีมไหนเล่นได้ครบทั้งพลังและศิลปะขนาดนี้ มันคือความสวยงามที่ผสมความโหดไว้ในตัวเดียวกันอย่างลงตัวที่สุด ในมุมของแชมป์โลกเดิมแม้จะผิดหวังแต่ก็ยังออกมาชื่นชมทีมไทยอย่างสุภาพ บอกว่าความสามารถของไทยวันนี้เหนือระดับ และเชื่อว่าเทคบอลโลกจะเปลี่ยนไปจากนี้ เพราะไทยทำให้ทุกประเทศต้องกลับไปพิจารณาวิธีซ้อม ตั้งคำถามกับตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมนี้ บางชาติเริ่มประกาศจะบินมาเก็บตัวในไทยเพื่อศึกษาแนวทางการเล่น ความโดดเด่นของทีมไทยไม่ใช่แค่ฝีมือ แต่ยังรวมถึงจินตนาการที่กว้างไกล แบบที่ไม่มีใครในโลกเทียบได้ ความลับของทีมไทยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอย่างที่หลายคนคิด พวกเขาใช้วิธีซ้อมแบบย้อนยุคเล่นจริงเจ็บจริงกลิ้งจริงฟาดจริงทุกคนต้องใช้เวลาอยู่กับโต๊ะโค้งมากกว่าวันละหกชั่วโมงฝึกให้เข้าใจจังหวะของลูกบอลเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย การพัฒนาไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อแต่เป็นการฝึกให้สมองคำนวณเส้นทางบอลเร็วขึ้นกว่าคู่แข่งหนึ่งก้าวและนั่นคือเหตุผลที่เมื่ออยู่ในสนาม พวกเขาจึงดูเหมือนอ่านเกมล่วงหน้าไปหนึ่งก้าวเสมอ ยิ่งไปกว่านั้นคือความรักในกีฬาชนิดนี้ ทุกคนบอกเหมือนกันว่าไม่เคยรู้สึกเหนื่อย เพราะเทคบอลคือชีวิตไม่ใช่หน้าที่ บรรดาแฟนกีฬาไทยในประเทศต่างตั้งเวทีขนาดย่อมเพื่อฉลองชัยชนะ หลายคนติดสติกเกอร์ ต้นตำรับตาค้าง ในโซเชียลมีการทำมีมทำคลิปทำเพลงประกอบฉากฟาดสถานโลกจนกลายเป็นไวรัลในเวลาอันรวดเร็ว เด็กๆหลายคนเริ่มออกมาเล่นเทคบอลกันมากขึ้น โต๊ะโค้งถูกสั่งซื้อจนเว็บเกือบล่ม ร้านกีฬาในไทยยิ้มกว้างเพราะยอดขายอุปกรณ์เทคบอลพุ่งสูงจนเกินคาด นี่คือปรากฏการณ์ที่แสดงให้เห็นว่ากีฬาชนิดนี้กำลังเติบโตในประเทศไทยอย่างร้อนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา เมื่อมองครอบคลุมทั้งการแข่งขัน สิ่งที่ทำให้ไทยชนะไม่ใช่เพียงทักษะเฉพาะตัว แต่คือจิตใจที่แข็งแกร่งไม่หวั่นไหวไม่ยอมแพ้แม้ต้องเจอคู่แข่งที่ขึ้นชื่อว่า เก่งที่สุดในโลก ไทยพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าใจสำคัญไม่แพ้เทคนิค การรวมพลังของทีมโค้ชและแฟนๆทำให้เกมนี้เป็นเหมือนพายุลูกใหญ่ที่พัดพาชื่อเสียงของไทยให้ไปถึงสายตาชาวโลกอย่างสง่างาม มันคือชัยชนะที่ทำให้ทุกคนภูมิใจ และเป็นสัญลักษณ์ที่ย้ำว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับคนไทย หลังจากนี้โลกเทคบอลจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะทุกสายตากำลังจับจ้องที่ประเทศไทย ประเทศที่เปลี่ยนภาพจำของกีฬานี้จากเกมสนุกสนาน เป็นเกมศิลปะผสมความโหดที่ทำให้ผู้ชมทั้งโลกต้องตาค้าง การฟาดไม่ยั้งของทีมไทยทำให้ประวัติศาสตร์ใหม่ถูกจารึกไว้เรียบร้อย และใครที่เคยประเมินไทยต่ำคงต้องกลับไปคิดใหม่เพราะวันนี้ประเทศไทยคือประเทศที่ทำให้แชมป์โลกยังต้องยืนงงกลางสนาม และยอมรับว่านี่แหละต้นตำรับความตาค้างของจริง หากต้องการเวอร์ชั่นสั้นกว่าเวอร์ชั่นเน้นแรงดราม่าหรือเวอร์ชั่นสำหรับทำสคริปต์ YouTube บอกได้เลย